โอ้โห เสียงแบบ เสียงแบบ
ไม่ต้องขับรถกันละ
<laughs> เนี่ย
เราก็จะลงมายิงทิ้ง
Wireless CarPlay อ่าลูกค้าลองลูกค้าลองดูปากกับเสียง ตรงปะ ครับครับครับ เป็น Android ไม่ตรงนะเป็นปาก มา ไม่ช้านะลูกค้า <laughs> ไม่ช้าเร็วมากเนี่ยเนี่ยถ้าภาพมันมาอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันมาเจ็ดร้อยยี่สิบพันแปดสิบเงี้ยก็จะมาคมประมาณนี้นะครับ
ดู Netflix ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวผมแนะนำวิธี Netflix Netflix จะเต็มจอ อ่า สมมุติเราจะไปดู อะไรดี เนี่ย โอ้โห เสียงแบบ เสียงแบบ
ไม่ต้องขับรถกันละ
<laughs> เนี่ย เรื่องนี้ก็สนุกนะลูกค้าถ้าลองดู เรื่องนี้ผมก็ดูแล้ว สนุกดี
หยุดจะไปชิคาโกเอ่อไปเยี่ยมครอบครัวมัลคอมไหม
อ๋อ อันนี้เป็นภาพสี่เคก็จะเป็นจอ
เอ่อพวกเรายังไม่แน่ใจเลย ฉันอาจจะไปเยี่ยมพ่อแม่คนเดียว